สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้คุณครูนิวก็มีเกมการศึกษามาฝากเด็กๆด้วยนะคะ จำให้ดีในรูปนี้มีอะไรบ้าง ในรูปนี้คุณครูนิวจะให้เด็กๆสังเกต ภาพ ว่ามันมีอะไรหายไปนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะสังเกตว่าอะไรหายไปคุณครูนิวจะมาบอกก่อนค่ะว่าในภาพนี้มีอะไรบ้าง ในภาพนี้มีปาก มีตา มีหู มีจมูก แล้วก็มีมือค่ะ เด็กๆคนไหนจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้แล้ว เราไปช่วยกันหาเลยว่ามีภาพไหนหายไปบ้าง ช่วยคุณครูนิวหาหน่อยค่ะว่าอะไรหายไปเอ่ย มี หู มีมือ มีจมูก มีปาก อะไรหายไปคะ ตอบพร้อมกันนะคะ 1 2 3 ตาหายไปนั่นเองค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ภาพต่อไปกันเลย เด็กๆดูสิคะว่า มีตัวเลขอะไรอยู่ในนี้บ้าง มาช่วยกันจำกันค่ะ มีเลข2 มีเลข8 มีเลข10 มีเลข4 มีเลขอะไรคะ เลข1ค่ะ ดูภาพเลยค่ะว่าอะไรหายไป ช่วยคุณครูนิวหาหน่อยนะคะว่าอะไรหายไป มีเลข10 มีเลข4 เลข2 แล้วก็เลขอะไรคะ เลข1 อะไรหายไปคะเด็กๆ ตอบพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 อะไรหายไปคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เลข8นั่นเอง ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ มาดูภาพสุดท้ายนะคะ ภาพที่3นะเด็กๆดูสิคะว่ามีให้เด็กๆจำก่อนนะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง มีเลข มีดินสอ มี หนังสือ มีกรรไกร มีอะไรคะ มีจานสีด้วย แล้วก็มีสีเทียนค่ะ เด็กๆคนไหนจำได้แล้วบ้างคะ ถ้าจำได้แล้ว เราไป ช่วยกันหาเลยว่าอะไรนั้นหายไปเอ่ย มาช่วยกันหานะคะ มีกรรไกรมีจานสี มีดินสอแล้วก็มีสีเทียน อะไรหายไปคะเด็กๆนับพร้อมกันนะคะ1 2 3อะไรหายไปคะ หนังสือนั่นเองค่ะถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆปรบมือให้กับตัวเองค่ะเก่งมากเลยกิจกรรมวันนี้ของครูนิว ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ยทั้ง3ข้อนี้ใครตอบถูกยกมือขึ้นเลยค่ะ เก่งมากค่ะปรบมือให้กับตัวเองเลยกิจกรรมครั้งต่อไปจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวคุณครูนิวจะนำมาฝากอีกนะคะวันนี้คุณครูนิวก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ